เมื่อโลกถูกแช่แข็งจนกลายเป็นลูกบอลหิมะนานหลายสิบล้านปี ลูกบอลปั้นจากหิมะสีขาวล้วนที่ผู้คนในซีกโลกเหนือใช้ปาเล่นใส่กันในฤดูหนาว อาจแลดูขาวโพลนและเย็นยะเยือกจับใจจนเราไม่อาจจินตนาการได้ว่า เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนโลกของเราทั้งใบเคยถูกแช่แข็ง จนมีสภาพเหมือนลูกบอลหิมะ Snowball Earth มาแล้วถึงสองครั้ง แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกดึกดำบรรพ์จากที่เคยอบอุ่นไปจนถึงร้อนมาเป็นหนาวเย็นสุดขั้วเช่นนี้ เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่และสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มสามารถอยู่รอดจนผ่านพ้นการถูกแช่แข็งตายมาได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ประมาณการจากหลักฐานใหม่ล่าสุดว่าเหตุการณ์ที่โลกทั้งใบกลายเป็นน้ำแข็งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อราว เจ็ดร้อยสิบหก ล้านปีก่อน และเกิดขึ้นซ้ำสองเมื่อราว หกร้อยสามสิบห้า ล้านปีที่แล้ว โดยในแต่ละครั้งอุณหภูมิบริเวณขั้วโลกลดต่ำลงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ส่วนในแถบเส้นศูนย์สูตรที่จัดว่าอบอุ่นอุณหภูมิก็ยังลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้บ่อยครั้ง เหตุการณ์ที่โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งที่เรียกว่าไครโอจีเนียน โดยนักธรณีวิทยาค้นพบหลักฐานเป็นก้อนกรวดที่เรียกว่าหินนิรสถาน ดรอปสโตน ซึ่งเป็นหินตะกอนที่เกิดจากการพัดพาของธารน้ำแข็งกระจัดกระจายอยู่ในชั้นหินของมหาสมุทรทั่วโลก แสดงถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มีการแผ่ขยายตัวของธารน้ำแข็งครั้งใหญ่ จากบริเวณขั้วโลกจนครอบคลุมมาถึงแถบเส้นศูนย์สูตร นอกจากนี้นักธรณีวิทยายังพบหลักฐานในชั้นหินของยุคไครโอจีเนียน ซึ่งปรากฏว่าไม่มีหินคาร์บอเนตปะปนอยู่เลย แสดงว่าโลกในยุคนั้นไม่มีฝนและแม่น้ำลำธารคอยชะล้างพัดพาตะกอนจากผืนทวีปลงสู่มหาสมุทร อันเป็นสาเหตุที่ทำให้หินคาร์บอเนตอย่างเช่นหินปูนก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาปกติ เหตุภูเขาไฟปะทุครั้งใหญ่ทำลายระบบควบคุมอุณหภูมิของโลกจนพังพินาศ สำหรับคำถามที่ว่าเหตุการณ์โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น หลักฐานทางธรณีวิทยาที่พบชี้ว่าการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่กินเวลายาวนานนับล้านปีทำให้ระบบควบคุมอุณหภูมิของโลกพังพินาศ เนื่องจากมีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งแม้ในช่วงแรกจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อน แต่ในไม่ช้ากระบวนการดูดซับคาร์บอนกลับสู่พื้นโลกที่ทรงพลังเหนือระดับปกติธรรมดากลับทำให้โลกทั้งใบเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ในยุคนั้นแผ่นดินโลกมีลักษณะเชื่อมติดกันเป็นมหาทวีปชื่อว่าโรดีเนีย แต่ในยุคน้ำแข็งไครโอจีเนียน ผืนดินของมหาทวีปแห่งนี้กำลังแยกตัวออกจากกันเป็นเสี่ยงๆ และปลดปล่อยหินภูเขาไฟบางชนิดที่ดูดซับคาร์บอนได้ดีอย่างหินบะซอลต์ออกมาในปริมาณมหาศาล เหตุภูเขาไฟระเบิดในแถบอาร์กติกของประเทศแคนาดาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ยังปลดปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เร่งให้โลกเย็นตัวลงออกมาอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ดวงอาทิตย์ในยุคโบราณยังส่องสว่างร้อนแรงน้อยกว่าปัจจุบันถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ทำให้เมื่อคาร์บอนปริมาณมากในบรรยากาศถูกดูดซับกลับสู่พื้นดิน โลกจึงหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว และยิ่งผืนน้ำแข็งสีขาวโพลนแผ่ขยายกว้างขึ้นเท่าไหร่แสงอาทิตย์ก็ยิ่งถูกสะท้อนกลับสู่ห้วงอวกาศมากขึ้นและโลกก็หนาวเหน็บยิ่งขึ้นเท่านั้น กระบวนการเย็นตัวที่วงเวียนไปมาเป็นวงจรไม่รู้จบเช่นนี้เรียกว่าปรากฏการณ์บ้านน้ำแข็งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ Runaway House Effect ภาพจำลองโลกในยุคลูกบอลหิมะซึ่งมีน้ำแข็งละลายบริเวณเส้นศูนย์สูตร นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าสภาพภูมิอากาศโลกแบบลูกบอลหมี่ในแต่ละครั้งกินเวลายาวนานราว สามสิบถึงหกสิบ ล้านปีแต่สิ่งมีชีวิตยุคแรกเริ่มที่มีอยู่บนโลกมาก่อนหน้านั้นอย่างเช่นสาหร่ายเซลล์เดียวไซยาโนแบคทีเรีย และฟองน้ำในมหาสมุทรกลับสามารถอยู่รอดในสภาพอากาศหฤโหดที่ทั้งมืดมิดและหนาวเหน็บอย่างยาวนานมาได้น่าจะเป็นเพราะโลกไม่ได้เย็นเยือกเป็นก้อนน้ำแข็งไปเสียทั้งหมด แนวคิดทฤษฎีใหม่ๆมองว่าโลกยุคนั้นอาจถูกปกคลุมด้วยหิมะเปียก Snowball Earth ทำให้ใต้ท้องทะเลแถบเส้นศูนย์สูตรไม่สู้จะมืดมิดหรือหนาวเย็นมากนักนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มสันนิษฐานว่า แผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมมหาสมุทรอาจบางใสจนแสงสว่างส่องลงไปถึงส่วนลึกได้ สาหร่ายเซลล์เดียวยังคงสามารถได้รับอาหารและพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงส่วนแบคทีเรียบางชนิดถึงกับเติบโตอย่างหนาแน่นบนผืนน้ำแข็งบางๆที่ว่านี้กันเลยทีเดียว ความสามารถในการเอาชีวิตรอดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเจริญงอมครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลในยุคอีดีอาคารันในอีกราวร้อยล้านปีต่อมา ภาพขยายไดอะตอมซึ่งเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวชนิดหนึ่ง ล่าสุดผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จีนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications ฉบับเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ชี้ว่าท้องทะเลบริเวณแถบละติจูดกลาง ซึ่งใกล้กับเส้นศูนย์สูตรในโลกยุคลูกบอลหิมอาจมีอุณหภูมิอบอุ่นจนไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเป็นบางส่วนทำให้สามารถพบซากของสิ่งมีชีวิตจำพวกสาหร่ายเซลล์เดียวจากยุคนั้นเป็นจำนวนมาก ในชั้นหินดินดานหนานตัวซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีน จากการตรวจสอบองค์ประกอบของธาตุเหล็กและไอโซโทปของไนโตรเจนที่ปะปนกันหลายชนิดในซากของสาหร่ายดังกล่าวทีมผู้วิจัยพบว่ามีร่องรอยของการใช้ออกซิเจนบริเวณผิวน้ำเพื่อหายใจและผลิตพลังงาน ซึ่งแสดงว่าไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเหนือผืนน้ำอันเป็นเสมือนโอเอซิสแสนอบอุ่นที่ช่วยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วในยุคนั้น อย่างไรก็ตามภาวะวิกฤตใดๆย่อมมีวันสิ้นสุดโลกที่มีสภาพเป็นลูกบอลหิมะทั้งใบได้เริ่มละลาย เมื่อแผ่นน้ำแข็งขยายตัวปกคลุมผืนดินเป็นบริเวณกว้างมากเกินไปจนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ภูเขาไฟยังคงปลดปล่อยออกมาไม่อาจถูกดูดซับกลับคืนลงสู่ชั้นหินได้มากเท่าเดิม แต่เหลือตกค้างสะสมในชั้นบรรยากาศนานหลายสิบล้านปีจนมากพอจะจุดชนวนให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกอันอบอุ่นเกิดขึ้นอีกครั้ง นอกจากนี้หลักฐานจากหลุมอุกกาบาตยาราบับบาที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกยังชี้ว่าการพุ่งชนที่ทรงพลังมหาศาลอาจทำให้อากาศอุ่นขึ้น และเป็นปัจจัยกระตุ้นให้น้ำแข็งที่ปกคลุมโลกทั้งใบในยุคลูกบอลหิมะครั้งแรกละลายตัวในที่สุด